ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้านบทที่ สามพันเจ็ดร้อยสิบ สามพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด บทที่ สามพันเจ็ดร้อยสิบ หลังจากที่เฉินหยิงซันกลับไปบักกิ้งแฮมพาเลซ เธอรายงานสถานการณ์ที่ตัวเองเจอในคฤหาสน์เทียนเซียงให้เฟ่ยเข่อซินทราบโดยละเอียด หลังจากเฟ่ยเข่อซินฟังจบก็กล่าวด้วยความมั่นใจทันที คาดว่าห้องเพชรของพวกเขาคงถูกสงวนไว้สำหรับแขกคนสำคัญ บางทีอาจจะเป็นอาจารย์เย่คนนั้น ว่าแล้วเฟ่ยเข่อซินก็คลี่ยิ้มบางพลางกล่าวอย่างผ่อนคลาย แบบนี้ก็ยิ่งดีไม่แน่ว่าฉันอาจจะได้เห็นอาจารย์เย่คนนั้นในอีกไม่กี่วัน เฉินหยิงซันแลบลิ้นก่อนจะถอนหายใจ เพื่ออาจารย์เย่คนนั้นแม้แต่คำสั่งซื้อสิบกว่าล้านก็สามารถปฏิเสธได้ ในถิ่นของหงหวูอาจารย์เย่คนนี้ชักจะหน้าใหญ่เกินไปแล้ว เฟ่ยเข่อซินพยักหน้าเบาๆเม้มริมฝีปากแล้วกล่าวด้วยความสนใจ ฉันชักจะอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับอาจารย์เย่คนนั้นมากขึ้นเรื่อยๆซะแล้ว ทันใดนั้นดวงตาของเฟ่ยเข่อซินก็สว่างขึ้น เธอเปิดปากว่า ซันซันดูว่ามีวิลล่าใดบ้างในจินหลิงที่อยู่ใกล้ภูเขาและแม่น้ำ ถ้ามีก็ซื้อไว้หลังหนึ่ง เฉินหยิงซานถามด้วยความประหลาดใจ คุณหนูทำไมจู่ๆถึงอยากซื้อวิลล่าในจินหลิง เฟ่ยเข่อซินยิ้มพลางกล่าวเมื่อถึงเวลาก็เชิญอาจารย์เย่ท่านนั้นมาดูฮวงจุ้ยให้ฉัน เฉินหยิงซันเข้าใจในทันใดจึงรีบถาม คุณหนูคุณต้องการซื้อวิลล่าแบบไหน ต้องการให้ฉันจัดเรียงข้อมูลให้คุณเลือกก่อนไหม เฟ่ยเข่อซินโบกมือปฏิเสธแค่วิลล่าหลังเดียวเองไม่จำเป็นต้องยุ่งยากคุณไปดูได้โดยตรงดูเสร็จแล้วก็ซื้อฉันมีข้อกำหนดเพียงสองข้อบ้านต้องใหญ่หน่อยและอยู่ไกลหน่อยสำหรับเฟ่ยเข่อซินการซื้อวิลล่าในสถานที่อย่างจินหลิง หากเป็นการใช้จ่ายไม่เกิน สามสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐโครงการเล็กๆเช่นนี้สำหรับเธอแล้วไม่ถือว่ามีความสำคัญและไม่คุ้มค่าให้ตัวเองเสียเวลา เธอสามารถปล่อยให้เฉินหยิงซานตัดสินใจขั้นสุดท้ายเท่านี้ก็เพียงพอแล้ว เฉินหยิงซันเองก็รู้จักสไตล์การทำงานคุณหนูของเธอดี เธอมักจะมุ่งเน้นไปที่เรื่องใหญ่และปล่อยเรื่องเล็กๆเสมอสำหรับเรื่องเล็กๆน้อยๆนั้นเธอขี้เกียจเกินกว่าจะนำมันมาใส่ใจ เพียงมอบอำนาจทั้งหมดให้ผู้ใต้บังคับบัญชารับผิดชอบก็พอ ดังนั้นเธอจึงเปิดปากพูดตกลงคุณหนู พรุ่งนี้เช้าฉันจะรีบไปจัดการเรื่องนี้เวลาล่วงเลยเข้าสู่ยามค่ำคืนคอกสุนัขของหงหวูกำลังยุ่งวุ่นวาย เมื่อทำการขยายคอกสุนัขหงหวูใช้วิธีปิดด้านบนและขุดด้านล่าง โดยการวางโครงหลังคาเหล็กบนหลังคาโรงเรือนคอกสุนัขทั้งหมด ขณะเดียวกันก็ปิดทับอีกชั้นด้วยแผงโซล่าเซลล์ และภายในยังถูกขุดลึกลงไปอีกสองชั้นอย่างเงียบๆวิธีนี้ไม่เพียงรับประกันการเพิ่มขนาดของคอกสุนัขได้เป็นสองเท่า แต่ยังช่วยลดความเสี่ยงจากการถูกเปิดเผยให้เหลือน้อยที่สุด นอกจากนี้ยังทำให้ทั้งคอกสุนัขแข็งแรงและแน่นหนามากยิ่งขึ้น หากถูกขังอยู่ในนี้จริงๆ การพยายามหลบหนีคงยากพอๆกับการตะกายขึ้นฟ้า ไม่นานรถตู้สองคันก็ขับมาถึงคอกสุนัขต่อมาทหารวังว่านหลงหลายนายก็ควบคุมตัวสายลับสิบเอ็ดคนลงจากรถคันแรก สายลับเหล่านี้ทั้งหมดถูกทหารวังว่านหลงจับขณะแอบเข้าไปค้นหาความลับของยาเม็ดฟื้นคืนชีพจิ๋วเสียนในจิ๋วเสียนฟาร์มาซูติคอล พวกเขาคิดว่าตัวเองได้รับการฝึกฝนมาอย่างดี พระเจ้าก็มองไม่เห็นผียังไม่รู้สึก แต่ต่อหน้ายอดฝีมือของวังว่านหลงเหล่านี้ แน่นอนว่าพวกเขาไม่มีที่ให้หลบซ่อน ตอนที่ถูกนำตัวลงจากรถพวกเขาไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหนเพราะมีถุงผ้าสีดำทึบคลุมศีรษะ นอกจากนี้มือทั้งสองข้างของสายลับพวกนี้ล้วนแต่ถูกมัดอย่างมืออาชีพด้วยสายรัดไนลอนที่กว้างและหนา เพื่อป้องกันไม่ให้พวกเขาหลบหนี จึงต้องมัดพวกเขาในท่าประนมมือ ไม่เพียงแต่ข้อมือเท่านั้น ต้นแขนก็ยังถูกผูกยึดด้วยสายรัดไนลอน แม้แต่นิ้วทั้งห้ายังถูกมัดติดกับนิ้วมือห้านิ้วของมืออีกข้างด้วย บทที่ สามพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ไม่ต้องพูดถึงการปล่อยให้พวกเขาหาคลิปหนีบกระดาษหรือใบมีดเพื่อหลบหนี ต่อให้นำใบมีดมาวางไว้ตรงหน้าพวกเขาก็ไม่แม้แต่จะสามารถหยิบมันขึ้นมาได้ เมื่อทหารวังว่านหลงพาพวกเขาทั้งหมดลงไปที่ห้องใต้ดินชั้นสองของคอกสุนัขคนพวกนี้ยังไม่รู้ว่าสถานการณ์แบบไหนกำลังรอพวกเขาอยู่ ทุกคนถูกพาไปหยุดอยู่หน้ากรงที่แข็งแรงและแน่นหนา หงวูฉีกถุงผ้าดำที่คลุมหัวออกทีละคน เห็นผู้ชายสีผิวต่างกันมากกว่าสิบคน เขากล่าวเสียงเย็นว่า ในเมื่อพวกคุณต่างก็เป็นสายลับ คิดดูแล้วทุกคนคงต้องเชี่ยวชาญภาษาจีน เหล่าจื้อจะแนะนำตัวเองให้พวกคุณรู้จัก เหล่าจื้อคือท่านหงหวู่ราชาแห่งโลกใต้ดินเมืองจินหลิงในดินแดนหนึ่งหมู่สามส่วนนี้นอกจากอาจารย์เย่แล้วเหล่าจื้อไม่เคยกลัวใคร ไอ้พวกเศษเดนอย่างพวกแกที่มาถึงที่นี่ก็เทียบเท่ากับหมาที่เหล่าจื้อเลี้ยงเอาไว้ ต้องเชื่อฟังการจัดเตรียมของเหล่าจื้อมิฉะนั้น เหล่าจื้อมีวิธีที่ทำให้ชีวิตพวกแกแย่ซะยิ่งกว่าตาย เมื่อเห็นว่าตัวเองอยู่หน้ากรงเหล็กขนาดใหญ่ สายลับสิบกว่าคนก็เริ่มประหม่าทันที หนึ่งในนั้นโพล่งออกมาว่า เราต้องการการปฏิบัติตามหลักสิทธิมนุษยธรรม หงหวูก้าวไปตบหน้าเขาอย่างโหดเหี้ยมพลาง ด่าทอ ไปหาแม่งไป แกแม่งมายังดินแดนของเราเพื่อเป็นขโมย อยากจะขโมยของของเรา แม่งยังมีหน้ามาขอให้เหล่าจื้อปฏิบัติตามหลักมนุษยธรรม เหล่าจื้อไว้ชีวิตสุนัขของพวกแกเพราะยังเห็นแก่ประโยชน์อันน้อยนิดของพวกแกในอนาคต พวกแกไม่เพียงไม่คุกเข่าลงขอบคุณอาจารย์เย่ที่ไว้ชีวิตสุนัขของพวกแก ยังมีหน้ามาพูดเรื่องไร้สาระนี่กับเหล่าจื้ออีกจากนั้นหงหวูก็พูดกับลูกน้องของตัวเองทันที ไป ให้ช่างเชื่อมตรงจุดตามฝาครอบเหล็กที่เราทำไว้สำหรับทิเบตันมาสทิฟ เชื่อมหน้ากากครอบหัวให้มันแล้วล็อกหัวหมูของมันไว้ในหน้ากากครอบหัวให้ฉัน ห้ามไม่ให้มันกินอะไรสามวัน ถ้ายังกล้าพูดจาไร้สาระอีกก็เย็บปากสุนัขของมันซะความโหดร้ายของหงหวูทำให้สายลับที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีรู้สึกหนาวสั่นในทันที ดังนั้นทุกคนจึงหุบปากอย่างชาญฉลาด รอคอยการตัดสินชะตากรรมจากหงหวูอย่างใจจดใจจ่อ จริงๆแล้วในใจของพวกเขาชัดเจนดีว่าการที่ตัวเองแอบเข้าไปในจิ่วเสียนฟาร์มาซูติคอลเพื่อขโมยความลับนั้นเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย และเนื่องจากสถานะพิเศษของพวกเขา หากเกิดความผิดพลาดพวกเขาจะไม่ได้รับการยอมรับจากชาติตะวันตก ดังนั้นตอนนี้จึงทำได้เพียงยอมถูกคนอื่นฆ่า ขณะเดียวกันก็หวังไปพร้อมๆกันว่ามาตุภูมิจะกลับมาช่วยชีวิตตัวเองไม่นานช่างเชื่อมภายใต้การบัญชาของหงหวูก็ใช้เหล็กเส้นบางบางเชื่อมหน้ากากให้กับชายเคราะห์ร้ายคนนั้น เมื่อนำสิ่งนี้มาสวมครอบทั้งหัวของเขา ผู้ที่ไม่รู้อาจคิดว่ามันเป็นการเลียนแบบนักฟันดาบหงหวูล็อกหน้ากากครอบหัวด้วยห่วงแหวนธรรมดาสามห่วง พลางกล่าวเสียงเย็นกับชายคนนั้น ฟังฉันให้ดี ถ้าแกกล้าที่จะเปิดหน้ากากนี้เอง ฉันจะให้คนเชื่อมโลงศพเหล็กตรงจุดนั้นแล้วขังแกข้างใน ฟังเข้าใจไหม ทันทีที่ชายคนนั้นได้ยินก็รีบพูดด้วยความนอบน้อมว่า เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว หงหวูสั่งด้วยน้ำเสียงเย็นชากับน้องชายที่อยู่ข้างๆว่า ถอดเสื้อผ้าของพวกมันออกให้หมดเหลือเพียงกางเกงชั้นในไว้ให้พวกมันคนละตัวแล้วขังทั้งหมดไว้ในกรง ผู้ใต้บังคับบัญชาหลายคนถอดเสื้อผ้าของคนพวกนี้ออกทันที ตัดเชือกไนล่อนที่มัดมือออกทีละคนแล้วดันเข้าไปในกรงเนื่องจากทหารวังว่าหลงยืนอยู่ข้างๆจึงไม่มีสายลับคนใดกล้าต่อต้าน ดังนั้นพวกเขาจึงทำได้เพียงเข้าไปในกรงอย่างตรงไปตรงมาเท่านั้น หลังจากเข้าไปในกรงคนกลุ่มนี้ก็รู้สึกสิ้นหวังทันที สำหรับมนุษย์แล้วกรงนี้เรียกได้ว่ามีความแข็งแรงและแน่นหนา เหล็กเส้นหนา สามสิบ มิลลิเมตรเชื่อมแนวขวางเหลือเพียงช่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละ สิบ เซนติเมตร ความกว้างเพียงเล็กน้อยนี้อย่างมากที่สุดทำได้เพียงยืดแขนออกมา กรงที่แข็งแรงเช่นนี้แทบไม่มีความเป็นไปได้เลยที่จะเกิดการแตกร้าวหลังจากที่คนเหล่านี้ถูกยัดเข้าไปในกรงจนหมด ความหวังทั้งหมดของพวกเขาก็ถูกตรึงเอาไว้ที่ประตูเหล็กบานนี้ คนพวกนี้ส่วนใหญ่เชี่ยวชาญในการปลดล็อกตราบใดที่ตัวล็อกมีโครงสร้างกลไกปกติ ในสายตาของพวกเขาล้วนแต่ไม่ยากเกินไป เพียงถึงเวลาที่เหมาะสมก็เปิดล็อกเงียบๆและมีโอกาสหนีแต่ในขณะที่พวกเขากำลังจินตนาการถึงวิธีการพังประตูห้องขังอย่างไรนั้น พวกเขาก็เห็นลูกน้องของหงหวู่สองสามคนกำลังลากสายไฟและเครื่องเชื่อมไฟฟ้าวิ่งเข้ามา จากนั้นก็นั่งยองๆที่ประตูห้องขังและหันหน้าเข้าหาประตู ชั่วขณะหนึ่งก็เกิดเสียงแตกร้าวจากการเชื่อม ประกายไฟที่เกิดจากการเชื่อมนั้นมีอยู่ทุกหนทุกแห่ง ใบหน้าของคนพวกนี้กลายเป็นสีซีดทันทีและหัวใจของพวกเขาก็สิ้นหวังเหลือเกิน ประตูเหล็กถูกเชื่อมตาย หากพวกเขาต้องการจะหลบหนีออกไปจากที่นี่ นอกจากการสับตัวเองให้เป็นชิ้นเล็กๆแล้ววิธีอื่นก็แทบเป็นไปไม่ได้